ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ วันนี้อยู่ช่อง เอ ยู จี ที เอส นะครับ ตามที่พูดไว้คลิปที่แล้วนะครับผมว่า จะรีวิวรถเคลื่อนที่เร็วเสียงนะครับผม เคลื่อนที่เร็วกู้ภัยบูรพานะ นี่เสียงสามเสียงไม่ใช่สามเสียง อันนี้เสียงเดียว อย่า อย่าเพิ่งกด เดี๋ยวรีวิวรถกันก่อน รถที่ผมใช้นะครับผมก็จะเป็น Honda Click หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ นะครับผม อันนี้เก่าแล้ว หกปีได้แล้วคันนี้ ก็ผ่านมาเยอะ รถชนมั่งอะไรมั่งนะครับ อาจจะมีหน่อย จะมีรอยแตกมีอะไรหน่อย ยังไม่มีงบซื้อไฟซ้อนแสงเท่านั้นก็เลย ยังไม่มีงบซื้อไฟนะครับตอนนั้นก็เลยใช้เป็นแต่ไฟซ้อนแสงสีดำกับสีเหลือง ข้างหน้าหนึ่งแล้วก็ ข้างหลังหนึ่งนะครับ เออใช่ ข้างหลังหนึ่งข้างหน้าหนึ่งลิ้นเป็นไรวะ พูดสลับกัน นะครับ เดี๋ยวลองสตาร์ทให้ดูนะครับผม เสียงก็เพราะเอาเรื่องนะครับผม ไฟหน้าติดแค่ดวงเดียว เวรกรรม เสียงก็ดี เครื่องก็ดี รถก็ดี คนก็ดีนะครับผม เสียงก็ดี ต่อไปนะครับผม มารีวิวเสียง ผมจะใช้เป็นแต่สามสิบโวลต์นะครับผม อ่าเสียงแรกสีเหลืองนะ เป็นเสียงนี้ ส่วนสอง ขอจะไม่เปิดนะ เพราะว่ามันดังมาก มันดังแบบดังไปไกลเลย ขอเปิดแค่สองเสียงพอ นะครับ เพราะว่าเสียงมันดัง ก็ที่ได้ยินนะนะก็สนั่น ดังสนั่นเลย นะครับผม ก็ผ่านสมรภูมิมาเยอะ คันนี้นะครับผม ทั้งล้มทั้งชน นะครับ ใต้เบาะก็ ปกติดีทุกอย่างนะครับ ไอ้ที่นี้ไม่เกี่ยวออกไปดิ มีแมสนะครับผม มีแมสมีอะไรของเล็กๆน้อยๆส่วนของที่เอาไว้สำหรับกู้ภัยไม่ค่อยมีนะครับ ไฟงบยังไม่มีนะครับ ก็เลยใช้เป็นแบบนี้ไปก่อนนะครับผม ไอ้คลิปที่แล้วก็ลืมบอกว่าถ้าเกิดใครชอบกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ลืมลืมพูด นะครับผม งั้นคลิปนี้เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะครับผมเพราะว่าไม่มีอะไรมากเพราะว่าเสียงมันสะท้อนเดี๋ยวโดนด่าพ่อด่าแม่เอา ขอบคุณครับ